โพเลย ต้นโพ เพลิดเพลินอยู่กับพุทธคุณ กับพระธรรมคุณกับพระสังฆคุณกับพระรัตนตรัย เขาเพลิดเพลินอยู่อย่างนั้นแต่คนจะเพลิดเพลินอย่างนั้นเนี่ย มันมีน้อย ปกติที่สังคมไทยเนี่ย ไม่ค่อย ที่จะเพลิดเพลินในเรื่องนี้ สังคมไทยเพลิดเพลินกับอะไร รู้ไหม สังคมไทยเพลิดเพลินอยู่กับ ถ้าไปกินเหล้านี่เพลิดเพลินแล้ว นะถ้าผู้ชายกินเหล้า อะไรก็จะเพลิดเพลินถ้าไป เรียกว่าดิสโก้เทคไปบาร์ไปคลับไปร้องเพลงไปปาร์ตี้ เอออันนั้นมันรู้สึกว่าสนุกสนานเลย แต่คนที่จะมาเพลิดเพลินในความสงบในเงียบนี่ดูเหมือนกับ ไม่ค่อยมีเลย ไม่ค่อยมีแต่ก็ปกติมันก็เป็นเช่นนี้ มนุษย์เราก็เป็นเช่นนี้ อันนี้ก็ เราก็ฟังว่าพอเป็น เครื่องเตือนใจเล็กๆน้อยๆต่อไปนี้เป็นภาคปฏิบัติแล้วเหลือสิบห้านาที นะเหลือสิบห้านาทีก็จะ ฟังพระอาจารย์ลูกหนึ่ง ให้ให้เวลาพักผ่อน นะเบรกเบรก เบรกอีกสิบห้านาทีเราจะเบรกนะ ไม่ต้องเมื่อยมากนะ พอได้ยินว่าเบรกดีใจ เลยพอได้ยินว่าเบรกดีใจ พอดีมีพระไปปฏิบัติ มีพระไปปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมโยม พอปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมมาก็มีเข้าคอร์ส สิบห้าวัน ท่านก็ปฏิบัตินานเหลือเกินสิบห้าวัน แต่ท่านก็ทนเลยอึดทนมาก พอวัน สิบสี่วันสิบห้าได้วันออกเลย วันออกทุกคนก็ดีใจหมดว่าวันนี้จะได้ออกแล้ว ปรากฏว่ามีองค์หนึ่งก็เสนอตัว บอกว่าอาจารย์ เอ้า อาจารย์ใหญ่ก็สั่งว่าอีกให้ต่ออีกไปเจ็ดวัน เมื่อได้ยินแล้ว ท่านก็รู้สึกว่าหงุดหงิดขึ้นมาในใจ ไอ้คนที่เสนอนี่มันน่าฆ่าจริงๆเพราะอะไร พอพอท่านได้ยินอย่างนั้นเนี่ย เกิดความหงุดหงิด แสดงว่าที่เข้ามาปฏิบัติธรรมมาสิบห้าวันนี้ไม่ได้ผลอะไร ไม่เอานะถือเป็นการทดสอบกรรมฐานนะโยม โยมบางคนปฏิบัติกรรมฐานนะโยมก็เจอบททดสอบนะโยมนะ พระอาจารย์ก็ทดสอบผู้หญิงบางคนเข้ากรรมฐาน ปฏิบัติรูปนาม ปฏิบัติไปเจ็ดวันบอกว่านี่ หนูสำเร็จแล้ว ไปบอกนะ หนูสำเร็จแล้วพระอรหันต์เรียบร้อยเลย เรียบร้อยแล้วเป็นพระอรหันต์แล้ว พระอาจารย์ผมก็บอก จริงหรือโยม สำเร็จแล้วเหรอ ไม่ใช่ตอแหลนะนี่ ว่าคือเขาบอกให้ตอแหลนะกรี๊ดเลยกรี๊ดเลยก็คือว่า พอกรี๊ดบอกว่าพอกรี๊ดก็ไม่ใช่เลย พอกรี๊ดทีต้องมี